วันนี้ เป็นยังไงบ้างอะฮะเจ็บมากหรือเปล่าเนี่ยผมจะช่วยดีกว่านะ ระวังหน่อยนะ เดินช้าๆนะ
ถ้าหากจะพูดถึงนางเอกซีรีส์ฮ่องกงที่เป็นขวัญใจหนุ่มๆชาวไทยในยุค แปดสิบ เก้าสิบ แล้ว จะต้องมีชื่อของโจวไห่เม่ยรวมอยู่ในนั้นแน่นอน เพราะด้วยความสวยความน่ารัก ดวงตากลมโตและฟันกระต่าย รวมถึงริมฝีปากที่ดูน่าจุ๊บอย่างถึงที่สุด ทำให้เธอกลายเป็นนางในฝันของบรรดาหนุ่มน้อยหนุ่มใหญ่ทั่วเอเชีย ด้วยภาพลักษณ์ของสาวน้อยที่ดูใสซื่อบริสุทธิ์จึงมักต้องกลายเป็นเหยื่อโอชะให้กับเหล่าตัวร้ายตัวโกงของเรื่อง คือเธอถูกย่ำยีบนจอบ่อยมาก บ่อยจนหัวใจของแฟนๆทั้งหลาย ต้องยับเยินซ้ำแล้วซ้ำเล่า เธอมีผลงานซีรีส์ฮิตๆมากมายหลายเรื่อง เช่นคู่ทรนง หนึ่งเก้าแปดหก ค่าของคน หนึ่งเก้าแปดเจ็ด คู่แค้นสายโลหิต หนึ่งเก้าแปดเก้า เพื่อนรักเพื่อนแค้น หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง และกระบี่ฟ้าดาบมังกร หนึ่งเก้าเก้าสี่ เป็นต้น แต่สิ่งที่ทำให้วัยรุ่นวัยลองณตอนนั้นอย่างแอดต้องตื่นเต้นจนเลือดกำเดาแทบจะไหลออกมาเป็นโลหิต ก็คือการที่เธอประกาศจะเล่นหนังวาบหวิว คู่กับเจ้าพ่อลิ้นสว่างอย่างปาเยินตะหัว ในหนังถึงโลกแตกก็ไม่หายบ้าเธอ หนึ่งเก้าเก้าสาม ที่แอดถึงกับต้องลงทุนนั่งรถแดงเข้าตัวเมืองเชียงใหม่ เป็นระยะทางไกลนับหลายสิบกิโลเมตร เพื่อที่จะได้เห็นน้องหัวผู้น่ารัก โดนไอ้คนใจยักษ์อย่างป๋าเยินขยี้ แต่ถึงยังไงก็แล้วแต่ บทน้องหัวผู้น่ารักและอาภัพ ในซีรีส์คู่แค้นสายโลหิต ก็ยังเป็นภาพจำที่งดงามในใจของแอดเสมอมา และต่อจากนี้คือเรื่องราวทั้งหมดของชีวิตเธอครับ โจวไห่เม่ย บทที่หนึ่ง ปฐมบท โจวไห่เม่ย หรือแคที่โจ นักร้องและนักแสดงสาวระดับตำนานของฮ่องกง เกิดเมื่อวันที่ หก ธันวาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหก ที่เขตปกครองพิเศษฮ่องกง ในครอบครัวที่สืบเชื้อสายมาจากตระกูลขุนนางของแมนจู เด็กหญิงโจไห่เม่ย เติบโตขึ้นมาด้วยสุขภาพที่ไม่ค่อยดีนัก เพราะเธอเป็นทั้งไซนัสและโรคภูมิแพ้ เธอจึงชอบเล่นกีฬาบาสเกตบอล เพื่อฝึกฝนร่างกายให้แข็งแรง ทำให้เธอมีร่างกายที่สูงกว่าเด็กวัยเดียวกัน ด้วยความที่เธอมักจะเล่นกีฬาและชอบคลุกคลีอยู่แต่กับเด็กผู้ชาย ทำให้เธอกลายเป็นเหมือนกับเด็กทอมบอย ร้อนถึงผู้เป็นบิดาที่เป็นลูกหลานตระกูลขุนนาง ต้องจับเธอมาอบรมบ่มนิสัย เพื่อให้เธอดูมีความเป็นผู้หญิงอย่างที่มันควรจะเป็น บทที่สอง สู่เส้นทางค้นฟ้าคว้าดาว ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ ซึ่งตอนนั้นเธออายุได้ สิบแปด ปี เพิ่งจบจากชั้นมัธยมปลายหมาดๆและกำลังเตรียมตัวเพื่อจะเข้าเรียนในมหาวิทยาลัย พ่อของเธอได้ชักชวนเธอให้เข้าร่วมแข่งขัน ในรายการประกวดมิสฮ่องกงประจำปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า แต่เธอก็เกิดอาการลังเล เนื่องจากรู้สึกขาดความมั่นใจ และสุขภาพที่ยังไม่ค่อยจะแข็งแรง แต่พ่อของเธอก็แอบไปยื่นใบสมัครทำให้เธอต้องเข้าร่วมการแข่งขันในแบบที่ไม่ค่อยจะเต็มใจ แม้จะมีรูปร่างหน้าตาที่ดูสวยและโดดเด่นทำให้เธอกลายเป็นตัวเก่งที่จะคว้ามงกุฎ แต่เธอกลับพลาดโอกาสกับการที่จะเข้าถึงรอบสุดท้าย เนื่องจากการขาดไหวพริบและไม่มีความมั่นใจในการตอบคำถาม ซึ่งนั่นดูเหมือนว่าหนทางการไต่บันไดดาวของเธอได้จบสิ้นลงที่แค่ตรงนั้น แต่มันกลับไม่ใช่ เมื่อความโดดเด่นบนเวทีของเธอไปเข้าตาผู้บริหารของ ที วี บี ที่ได้รีบติดต่อให้เธอเซ็นสัญญาเป็นนักแสดงในสังกัดเป็นเวลาสองปีทันที โดยเธอต้องเข้ารับการอบรมการแสดงเป็นเวลาหกเดือนก่อนที่จะเริ่มทำงาน แต่เส้นทางสู่ดวงดาวกลับต้องพบเจออุปสรรคเมื่อแม่ของเธอต้องการให้เธอเข้าเรียนในมหาวิทยาลัยมากกว่า และเมื่อเธอดึงดันว่าจะเลือกเส้นทางการแสดง แม่ของเธอก็โกรธจนหัวฟัดหัวเหวี่ยง แต่สุดท้ายแม่กับลูกก็ได้ทำข้อตกลงกัน ว่าถ้าในระยะเวลาสองปี เธอไม่สามารถก้าวสู่ความเป็นดาราดังได้ เธอจะต้องลาออกจากวงการ และกลับมาเรียนปริญญาให้จบ ซึ่งเธอก็ได้ตอบตกลง ประตูที่จะก้าวสู่ความฝัน จึงได้กลับมาเปิดกว้างให้กับเธออีกครั้ง บทที่สาม บนเส้นทางซีรีส์ แค่เพียงสามเดือนที่เธอเข้าเรียนการแสดง ทางต้นสังกัดอย่าง ที วี บี ก็ได้จับเธอประเดิมเล่นในบทเล็กๆ เป็นน้องสาวคนสุดท้องที่ชื่อหยางจิ่วเม่ย ในอภิมหาซีรีส์ฟอร์มยักษ์ของช่อง ขุนศึกตระกูลหยาง หนึ่งเก้าแปดห้า ที่มีห้าพยัคฆ์ ที วี บี อย่างหลิวเต๋อหัว เหลียงเฉาเหวย ทังเจิ้นเย่ เหมียวเฉียวเหวย และหวงเย่อหัวนำแสดง ทำให้เธอเริ่มเป็นที่จับตาของผู้ชม เพราะซีรีส์ที่ดังไปทั่วเอเชีย หลังจากนั้นเธอก็ได้รับการป้อนงานให้อย่างต่อเนื่อง เช่นซีรีส์คู่ทรนง หนึ่งเก้าแปดหก ประกบว่านจือเหลียงกับเจิ้งอี้หลิงที่แจ้งเกิดให้กับเธออย่างเต็มตัว เจ้าแม่ฮ่องกง หนึ่งเก้าแปดหก ประกบเซียวเหล่งหนึ่งอย่างเฉินอี้เหลียน ซึ่งในเรื่องนี้นี่เองที่เธอได้พบกับพระเอกหนุ่มอย่างลีเลียงเว่ย และได้ก่อความสัมพันธ์แบบรักแรกพบ จนนำมาซึ่งการแต่งงานที่แสนสั้นแค่เพียงหนึ่งปี ลิขิตฮ่องเต้ หนึ่ หนึ่งเก้าแปดหก ประกบหลิวเต๋อหัวกับหลันเจียอิง ค่าของคน หนึ่งเก้าแปดเจ็ด ที่เป็นการกลับมาขึ้นจอร่วมกับพี่ว่านและเจ๊เจิ้งอีกครั้ง แม้ว่าทางช่องจะมีงานป้อนให้เธออย่างต่อเนื่อง แต่มันกลับเป็นแค่บทตัวประกอบหรือแค่บทสมทบเท่านั้น เธอยังไม่เคยได้รับบทนางเอกหรือบทนำของเรื่องแต่อย่างใด ทำให้เธอรู้สึกท้อใจมาก และคิดว่าเธออาจจะต้องถอนตัวจากวงการ เพราะมันใกล้จะครบเวลาสองปีที่เธอได้ให้สัญญากับแม่ไว้ แต่แล้วโชคชะตาที่พลิกผันก็มาถึง เมื่อทางต้นสังกัดอย่าง ที วี บี ได้สร้างซีรีส์ฟอร์มยักษ์ของช่องขึ้น นั่นคือคู่แค้นสายโลหิต หนึ่งเก้าแปดเก้า ที่ระดมดาราดังๆมาจนล้นจอ ทั้งพระเอกสุดฮอตอย่างหวงเย่อหัว นักแสดงดาวร้ายหน้าใหม่อย่างเวินเจ้าหลุน โดยมีหลิวเจียหลิงเล่นเป็นนางเอก เศร้าเหมยฉีและเธอเล่นเป็นนางรอง ในบทน้องหัวผู้น่ารักของแอดนั่นเอง และในทันทีที่ซีรีส์ออกอากาศ มันก็สร้างปรากฏการณ์ที่ฮิตถล่มทลายไปทั่วเอเชีย สร้างชื่อเสียงให้กับนักแสดงทุกคน รวมถึงตัวเธอเองด้วย และในช่วงเวลาเดียวกันนี้เอง ที่นางเอกเบอร์ใหญ่ๆของ ที วี บี ณ ขณะนั้น อย่างเติ้งชุ่ยเหวิน เฉินอี้เหลียน ชีเหมยเจิน และเจิงหัวเชียน ได้ทยอยพากันออกจากช่อง เนื่องจากหมดสัญญา ทำให้โอกาสตกมาถึงสองนางรองตลอดกาล อย่างเศร้าเหมยฉีและเธอในทันที เพราะพวกเธอกลายเป็นนางเอกแถวหน้า และมีผลงานซีรีส์ดังๆ ออกมาอย่างมากมาย เช่นเพลิงรักเพลิงแค้น หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ ประกบว่านจือเหลียงกับจางเจียหุย เลือดนักสู้ หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ ที่เล่นคู่กับกัวจิ้นอัน ได้ประกบกับดาวรุ่งพุ่งแรงอย่างหลี่หมิง ในซีรีส์ย้อนรักรอยอดีต หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ แต่ซีรีส์ที่ทำให้เธอดังระเบิดไปทั่วเอเชีย ในฐานะนางเอกอย่างเต็มตัว ก็คือซีรีส์เพื่อนรักเพื่อนแค้น หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง ที่เธอได้กลับมาขึ้นจอกับพระเอกคู่ขวัญ ทั้งหลี่หมิงและเวินเจ้าหลุนอีกครั้ง เธอมีผลงานซีรีส์ฤทธิ์กระบี่ฟ้าคำรน หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง เป็นผลงานสุดท้ายกับค่าย ที วี บี ที่เธอตัดสินใจไม่ต่อสัญญา เพราะอยากไปหาประสบการณ์ใหม่ๆ เนื่องจากรู้สึกเบื่อกับบทบาทเดิมๆ ที่ต้องเล่นเป็นแค่นางเอกแสนดีผู้อาภัพอยู่ตลอด และผลงานเรื่องแรกหลังออกจาก ที วี บี ก็คือการไปรับเล่นซีรีส์ไต้หวัน กระบี่ฟ้าดาบมังกร หนึ่งเก้าเก้าสี่ ในบทของจิวจื้อเยียกผู้โหดเหี้ยม ประกบมาจิงเทาและเย่ถง ซึ่งทำให้ชื่อเสียงของเธอเริ่มกลับมาเป็นที่กล่าวขานอีกครั้ง เพราะซีรีส์ได้โด่งดังไปทั่วเอเชีย รวมถึงตลาดจีนแผ่นดินใหญ่ด้วย ในปี หนึ่งพันเก้ ร้อยเก้าสิบห้า เธอก็ได้หวนกลับมาสังกัดในสถานี ที วี บี อีกครั้ง กับผลงานซีรีส์ม่านรักม่านประเพณีที่เธอเล่นประกบกับหลอเจียเหลียงและจางเจ้าหุย ซึ่งก็ประสบความสำเร็จเป็นอย่างดี นอกจากนี้ยังมีซีรีส์อาถรรพ์รักวิญญาณสาว หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด ที่เธอเล่นคู่กับหลินเจียตง ซึ่งได้รับความนิยมอย่างสูงในฮ่องกง ทำให้ชื่อของเธอกลับมาฮอตอีกครั้ง และครั้งนี้มันจะดังไกลไปถึงประเทศญี่ปุ่น เมื่อเธอได้รับการติดต่อให้ไปร่วมเล่นภาพยนตร์โฆษณา คู่กับมาซาโตชิ นากาเสะ พระเอกชื่อดังของญี่ปุ่น รวมถึงการออกอัลบั้มภาพสุดเซ็กซี่ ที่ร้อนจนเธอได้รับฉายา ชารอนสโตนแห่งเอเชียเลยทีเดียว เมื่อหมดสัญญากับทางญี่ปุ่น เธอก็รีบบินกลับมายังฮ่องกง เพื่อร่วมแสดงในซีรีส์ฟอร์มยักษ์ของ ที วี บี เลือดรักเลือดทรนง หนึ่งเก้าเก้าแปด ประกบหวงเย่อหัวและกัวอายหมิง แต่เนื่องจากการโหมงานหนักเป็นเวลานาน ทำให้เธอเกิดล้มป่วยอย่างกระทันหัน และตรวจพบว่าเธอเป็นโรค เอส แอล อี แบบเดียวกับที่พุ่มพวงดวงจันทร์เป็น กลายเป็นอุปสรรคต่อการถ่ายทำ ทำให้ผู้กำกับต้องตัดสินใจ เขียนบทใหม่ให้ตัวละครของเธอตาย เพียงแค่ตอนที่ สี่สิบ และให้กัวอายหมิงขึ้นเป็นนางเอก จนจบการถ่ายทำทั้งหมดที่ หกสิบสอง ตอน และในปีต่อมาเธอก็ได้ย้ายไปสังกัด เอ ที วี และได้มีผลงานดังๆ อย่างเช่นพี่น้องสองเดือน หนึ่งเก้าเก้าเก้า ประกบทันเย่าเหวินกับเถาต้าหวี เมืองมายาปี สองพัน ประกบเถาต้าหวี หลิวเจียหลิง และฟางจงซิน โดยเธอได้เซ็นสัญญากับ เอ ที วี เป็นเวลาทั้งหมด สี่ ปี และมีผลงานซีรีส์แค่ สี่ เรื่องเท่านั้น เนื่องจากสุขภาพที่แย่ลง ทำให้เธอไม่สามารถรับงานเยอะๆได้ และในยุคหลังปี สองพัน ชื่อเสียงของเธอก็เข้าสู่ช่วงขาลง แม้เธอจะยังมีงานซีรีส์อยู่เรื่อยๆ ทั้งในฮ่องกง ทั้งจีนแผ่นดินใหญ่ และในไต้หวัน แต่มันก็ไม่ได้ดังไปทั่วเอเชียเหมือนแต่ก่อน ผลงานของเธอที่เป็นที่รู้จักในยุคหลัง มักจะเป็นซีรีส์ของจีนแผ่นดินใหญ่ ที่เธอได้ย้ายไปปักหลักทำงานอย่างถาวร เช่นการเล่นประกบกับฟ่านปิงปิง ในซีรีส์บูเช็คเทียน ปี สองพันสิบสี่ มาทุรสหวานล้ำ สลายเป็นเถ้าราวเกล็ดน้ำค้าง ปี สองพันสิบแปด และกลับมาเป็นที่ฮือฮาอีกครั้ง เมื่อเธอรับบทแม่ชีมิกจอ เวอร์ชั่นสวยสะพรึง ในซีรีส์ดาบมังกรหยก ปี สองพันสิบเก้า และเธอยังคงรับงานแสดงอย่างต่อเนื่อง เธอมีผลงานซีรีส์ทั้งหมด รวมกันกว่า สามสิบเจ็ด เรื่อง ตลอดระยะเวลากว่า สามสิบแปด ปี ที่เธออยู่ในวงการมา นับตั้งแต่การเปิดตัวเป็นครั้งแรกกับซีรีส์ขุนศึกตระกูลหยางในปี หนึ่งพันเก้าร้อย แปดสิบห้า บทที่สี่ บนเส้นทางภาพยนตร์ แม้เธอจะได้ชื่อว่าเป็นหนึ่งในราชินีจอแก้วของฮ่องกง แต่ในด้านวงการภาพยนตร์นั้น เธอกลับไม่มีผลงานที่สร้างความโดดเด่นให้กับเส้นทางอาชีพของเธอแต่อย่างใด แม้เธอจะเล่นหนังมาแล้วกว่า สามสิบเก้า เรื่อง แต่กลับไม่มีภาพจำของเธอในใจผู้ชม ในฐานะของนางเอกภาพยนตร์เลย ซึ่งบทบาทของเธอในภาพยนตร์ส่วนใหญ่ มักเป็นแค่บทรับเชิญหรือบทสมทบเท่านั้น เช่นในหนังคนเล็กนักเรียนโต ภาค สาม หนึ่งเก้าเก้าสาม ของอาซิง ถึงโลกแตกก็ไม่หายบ้าเธอ หนึ่งเก้าเก้าสาม ขาตั้งสู้ภาค สอง หนึ่งเก้าเก้าห้า คนพยัคฆ์บิน หนึ่งเก้าเก้าหก Beast Cop หนึ่งเก้าเก้าแปด Vampire Controller ปี สองพันหนึ่ง ศึกทะลุฟ้าตระกูลหยาง ปี สองพันสิบเอ็ด และ Heroes Return ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่เธอรับบทนางร้ายประกบกับพระเอกอย่างหยวนเปียว และอดีตสามีอย่างลี่เลียงเวยเป็นต้น บทที่ห้า บนเส้นทางนักร้อง นอกจากผลงานภาพยนตร์และซีรีส์แล้ว แทบไม่มีผู้ชมในบ้านเรารู้เลยว่า เธอก็เป็นนักร้องด้วยเช่นกัน โดยเธอได้ออกสตูดิโออัลบั้มรวมกันถึงสองชุด คือ Sunshine Love หนึ่งเก้าเก้าห้า และ Loving You ในปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด นอกจากนี้เธอยังเคยเล่นเป็นนางเอกมิวสิกวิดีโอให้กับเพลงดังของจางเซี่ยโหยวที่ชื่อเหวินเปียในปี หนึ่งเก้าเก้าสาม ด้วย
我和你吻别在狂乱的夜，等待日出的爱情，忘掉所有痛。
บทที่ หก บนเส้นทางแห่งความรัก ในระหว่างการถ่ายทำซีรีส์เจ้าแม่ฮ่องกง หนึ่งเก้าแปดหก ซึ่งมีเฉินอี้เหลียนเป็นนางเอก เธอก็ได้พบกับพระเอกของเรื่องอย่างลี่เลียงเว่ยด้วยความใกล้ชิดในกองถ่ายที่เขาคอยดูแลเอาใจใส่เธออย่างดี ในฐานะพระเอกรุ่นพี่กับนางเอกน้องใหม่ทำให้เธอรู้สึกประทับใจและตกหลุมรักเขา และแอบไปจดทะเบียนกันอย่างลับๆ ที่เมืองลาสเวกัสของสหรัฐอเมริกาในปี หนึ่งเก้าแปดเก้า ซึ่งตอนนั้นเธออายุ ยี่สิบ ต้นๆ ส่วนตัวเขาอายุ สามสิบสาม แต่การแต่งงานก็จบลงในระยะเวลาอันสั้นแค่เพียงหนึ่งปี เนื่องจากความคิดเห็นที่ไม่ลงรอยกัน พ่อของหลี่เหลียงเวยต้องการให้เธอมาคอยดูแลเขา แต่เธอกลับหมกมุ่นอยู่กับงานแสดง นอกจากนี้ เนื่องจากเธอโตมาแบบลูกคุณหนูที่แทบไม่เคยต้องทำอะไรเองเลย เธอจึงไม่รู้ว่าจะต้องปรนนิบัติเขาอย่างไร สุดท้ายเตียงจึงหัก เพราะต่างคนต่างก็มีดาวกันคนละดวง บทที่เจ็ด อูชี่หยง อูชี่หยงเป็นมหาเศรษฐีหนุ่มผู้มั่งคั่งของฮ่องกง ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด หลังจากที่รู้ว่าโจไห่เม่ยได้แยกทางกับหลี่เหลียงเวยแล้ว เขาก็ได้ไล่ตามจีบเธออย่างบ้าคลั่ง และได้คบหาเป็นแฟนกันในที่สุด แต่มันก็กินเวลาแค่หนึ่งปี ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เธอก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อว่าความสัมพันธ์ระหว่างเธอกับเขาได้จบลงแล้ว สาเหตุจากการเล่าลือ เขาสงสัยว่าเธอจะมีลูกให้เขาไม่ได้ เนื่องจากเธอมีภาวะบกพร่องบางอย่าง แต่แท้ที่จริงแล้ว เธอแค่มีอาการเกล็ดเลือดต่ำเท่านั้น ไม่ได้มีผลต่อการมีลูกแต่อย่างใด นี่อาจเป็นแค่การหาข้ออ้าง เพียงเพื่อที่จะผละไปหาเหยื่อใหม่ๆ ของเศรษฐีนักล่าเนื้อสาวเท่านั้น สุดท้ายเธอก็ต้องพบกับความชอกช้ำอีกครั้งหนึ่ง บทที่ แปด ความรักปริศนา แม้จะต้องผิดหวังกับความรักถึงสองครั้งสองครา แต่เธอก็หาได้เข็ดขยาดกับมัน ในปี สองพันสิบสาม เธอก็ได้เปิดเผยว่า เธอได้คบหากับแฟนหนุ่มนอกวงการ ซึ่งมีอายุอ่อนกว่าเธอถึง เจ็ด ปี เขาเป็นชาวจีนแผ่นดินใหญ่ ที่มีวิถีการใช้ชีวิตที่สุดสันโดษ และเขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเธอเป็นดารา แม้จะใช้ชีวิตเรียบง่ายเหมือนนักบวช แต่เขาก็เอาใจใส่เธออย่างดี พวกเขามีความสุขกันตามอัตภาพ แต่แล้วทุกอย่างก็ต้องจบลง เมื่อเธอได้เผยกับสื่อในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ว่า เธอได้แยกทางกับเขาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยไม่เปิดเผยสาเหตุของการเลิกรา จากการที่แอดวิเคราะห์ ปัญหาอาจไม่ได้อยู่ที่ผู้ชาย แต่อาจเป็นที่ตัวของเธอเองที่มีไลฟ์สไตล์ที่แตกต่าง และมีโลกส่วนตัวสูง ที่สำคัญ เธอไม่มีความต้องการที่จะแต่งงาน เธออยากใช้ชีวิตที่เป็นอิสระ ในแบบฉบับของคนโสดมากกว่า นี่เป็นเหตุผลว่าทำไมเธอถึงได้เลิกกับเขา ทั้งๆที่ยังมีความสัมพันธ์อันดีต่อกัน คนที่มีโลกส่วนตัวสูง อยู่กับใครก็ไม่ได้ทั้งนั้นแหละ อยู่ได้แค่กับคนคนเดียว นั่นคือตัวของเธอเอง บทที่ เก้า ชีวิตที่เลวร้ายใน ที วี บี เช่นเดียวกับนักแสดงดังคนอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นหลิวเตอหัว เทาต้าหวี หรือหวงเย่อหัว ที่มักมีปัญหากับต้นสังกัด และไม่มีความสุขกับการทำงาน เนื่องจากการถ่ายทำแบบหามรุ่งหามค่ำ ชนิดที่แทบไม่มีเวลาพักผ่อน แค่เวลาจะนอนยังไม่มี ไม่ต้องพูดถึงเวลาที่เป็นส่วนตัว หรือการที่จะออกไปสังสรรค์กับเพื่อนฝูงเลย เพราะมันคือเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ เธอเองก็เจอกับปัญหานี้เช่นกัน บางครั้งเธอต้องออกกองติดต่อกัน เป็นเวลาถึง สี่ห้า วันโดยไม่ได้พัก เธอต้องอ้อนวอนกับผู้กำกับว่าขอตัวกลับบ้านไปอาบน้ำอาบท่าบ้าง เพราะเธอรู้สึกว่ากลิ่นตัวเธอเหม็นเหมือนปลาเค็มแล้ว แต่ผู้กำกับก็โบกมือปัดอย่างไม่ใยดี และเธอก็ต้องทนถ่ายทำแบบตัวเหม็นๆต่อไป เธอยังบอกว่า ที วี บี ขี้เหนียวสุดๆ ไม่ยอมจ้าง stunt girl เพื่อให้มันเล่นแทนเธอ ในฉากเสี่ยงๆที่อันตราย เช่นการกระโดดบนยอดตึก แต่ถ้าเธอต้องการ stunt จริงๆ ทางทีมงานก็จัดให้ได้ แต่เธอต้องจ่ายค่าตัว stunt เอง เอากับมัน อะไรจะตึงหนืดขนาดนั้น นี่คือเหตุผลว่าทำไมหวงเย่อหัวถึงได้ไปแล้วไปลับ ไปแล้วไม่ยอมกลับมาที่ ที วี บี อีกเลย แม้ว่าที่นี่จะทำให้เขามีชื่อเสียงโด่งดังแค่ไหนก็ตาม เพราะเขาหลงไหลการทำงานในจีนแผ่นดินใหญ่ ที่ที่ทำให้เขาได้มีเวลาไปเล่นฟุตบอล และออกไป hang out กับเหล่าเพื่อนๆ ได้ตลอดเวลาหลังเลิกงานนั่นเอง บทที่สิบ ชีวิตโสดอันสวยงาม ปัจจุบันโจวไห่เม่ยในวัย ห้าสิบเจ็ด ปี ได้ย้ายไปปักหลักที่กรุงปักกิ่ง เป็นเวลากว่า ยี่สิบ ปีมาแล้ว เธอยังคงรับงานในวงการอย่างต่อเนื่อง และใช้ชีวิตอย่าง slow life ในบ้านหลังใหม่ที่เธอเพิ่งซื้อมาไม่นาน มันเต็มไปด้วยแปลงดอกไม้หลากสี ในสวนเล็กๆหลังบ้านที่เธอได้สร้างขึ้น พร้อมกับพืชผักที่เธอปลูกไว้กินเอง รวมถึงต้นเชอรี่ที่กำลังออกผลสีแดงจนเต็มต้น แม้ข้างกายเธอจะไร้ซึ่งชายคู่ใจ แต่เธอก็มีน้องหมาตัวใหญ่ถึงสองตัว ที่คอยเป็นเพื่อนเล่นให้คลายเหงา เธอไม่คิดที่จะต้องการอะไร มากไปกว่านี้อีกแล้ว และนี่คือเรื่องราวทั้งหมดของนางเอกขวัญใจหนุ่มไทยในยุค เก้าสิบ โจวไห่เม่ย